And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light.
สวัสดีครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ เก้าสิบเก้า ซีซั่น Full Color ทีมชาตินะครับ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เรามาดูอีกคู่หนึ่งนะ ตัวเต็งทั้งคู่นะครับ ระหว่างคุณกายครับเล่น Full Color อังกฤษนะครับแชมป์หนึ่งสมัยพบกับคุณเนยครับแชมป์หกสมัยเล่น Full Color บราซิลครับไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ กายนะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผม เอส ที จี เนยฝากเชียร์ด้วยนะครับ ติดตามผลงานที่เพจ Facebook และ YouTube เอส ที จี เนยนะครับ
ผลงานของ BCL ทั้งคู่นะครับ คุณกาย BCL Ranking หกสิบสี่ ลงแข่งมา เก้า ครั้งได้แชมป์หนึ่งครั้งรองแชมป์หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนคุณเนยนะครับ BCL Ranking อันดับที่สองนะ ลงแข่งมา สามสิบเอ็ด ครั้งได้แชมป์ไป หก สมัยรองแชมป์อีก สี่ ครั้งนะครับผม โอ้โห รอบนี้แข่ง สอง นัดเย่าเยือนนะครับ เรามาดูนัดแรกกันก่อนนะครับ line up ของ Full Color อังกฤษของคุณกายนะครับ ใช้ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับคู่เซนเตอร์โซคัมเบลกับจอห์นสโตนแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาอารอนวันวิสซาก้าครับมิดฟิลด์ตัวรับดีแคนไลส์มิดฟิลด์ตัวกลาง สองคนไบอันล็อบสันกับเดวิดเบคแฮมนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกเมสันเมาส์ครับคู่หน้าเป็นแฮร์รี่เคนครับกับมาคัสแรดฟอร์ดไอคอนนะครับค่าพลังทีมไม่เกิน สี่พันสามร้อย นะ สี่พันสามร้อย เป๊ะเลยนะฮะคุณกายนะครับฝั่ง Full Color บราซิลของคุณเนยครับใช้แผนเดียวกันแต่ว่าโค้ชต่างกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นอีเดซันนะครับคู่เซนเตอร์มาร์ควินยอสกับอีแดมิลิเตานะครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสครับแบ็คขวามาโกสคาฟูมิดฟิลด์ตัวรับจิเบโตซินวามิดฟิลด์ตัวกลางลิวอลโดกับซิโก้นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกริคาโดกาก้านะครับคู่หน้าใช้เป็นโรนัลดินโญ่เลยนะยืนคู่กับโรมาริโอครับมาตำนานเพียบเลยอะมีแค่เซนเตอร์สองคนและก็ประตูเท่านั้นที่เป็นนักเตะปัจจุบันของ Full Color บราซิลคุณเนยนะครับเอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งของอังกฤษคุณกายเขี่ยก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามาถึงก็มีโอกาสได้จริงเลยแฮร์รี่เคนครับหนึ่งลูกหนึ่งนาที จังหวะเคลียร์ครับขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับคุณกายใช้โมเดลของอาร์เซนอลนะเสื้อแดงนะครับนี่ ก็มีบางยุคที่ทีมชาติอังกฤษเนี่ยใช้ เสื้อสีแดงนะครับผมถ้าเกิดใครดูทันนะ ส่วนคุณเนยนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดสีเหลืองเลยแซมบ้านะ <laughs> โรมาริโอชิปลูกนี้กาก้าจับแต่งไม่เยงโรนัลดินโย ตีเสมอได้อย่างทันควันครับนาทีที่สี่นาทีสี่สิบสี่ สี่สิบห้าวินาทีครับ เอาละครับมีแววที่จะดุเดือดแล้วครับคู่นี้ จังหวะเขี่ยแลกกันไปคนละหนึ่งหมัดครับแล้วก็เข้าเป้าทั้งสองหมัดเลย นัดนี้แข่งเย่าเยือนสองนัดนะครับแต่เรายกเลิกอเวโกตามยูฟ่าแล้วนะครับถ้าประตูได้เสียเท่ากันก็ว่ากันอีกทีนึงนะจะต่อเวลาพิเศษดูจุดโทษหรือว่าจะเป็นนัดที่สามนะครับเอาละครับเกมเริ่มมาแค่ห้านาทีนะ ได้ไปสองประตูครับคนละประตูครับแฮร์รี่เคนพักแรดฟอร์ดจังหวะเคลียร์จะเอาอีกแล้วครับแฮร์รี่เคนได้หรือเปล่าบอลไปหนาป้องกันได้ครับจังหวะนี้ของคุณเนยครับเกมน่าจะแผ่วลงแล้วครับ <laughs> จังหวะเคลียร์หมดแล้ว เป็นจังหวะได้เปรียบของบราซิลครับ ในเกมนี้ยังไม่มีโมเดลทีมชาติเสื้อทีมชาติให้เลือกใช้นะครับเกมยังไม่ได้เปิดฟังก์ชันนั้นเพราะฉะนั้นก็ ใช้ เสื้อแข่งชุดแข่งให้ใกล้เคียงที่สุดเลยครับ แรดฟอร์ดให้แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคน speed ตรงนี้เหลี่ยมนี้เจเบโตซินวาครับแย่งกลับไปได้ริวาโดให้ฉลับยังได้อยู่ครับโรมาริโอหาตัวฝากก็ติด เป็นบอลของลุคชอครับยัดเข้าไปแฮร์รี่เคนพลิกให้แรดฟอร์ดหมุนคืนแล้วแฮร์รี่เคนครับเบียดกับมาร์ควินยอสแฮร์รี่เคนต้องยิงเองนะครับยิงยัดไปก่อนตัวซ้ำไม่ได้อ้าวไม่ฟาวแลมพาร์ดแลมพาร์ดยิงไหมยิงสิพี่รออะไร สองประตูต่อหนึ่งครับป๋าแลมแม่ เมื่อคืนก็พาเอเวอร์ตันชนะ <laughs> ทีมเก่าอย่างเชลซีได้นะครับแลมพาร์ด วันนี้ยิงได้ครับ เป็นประตูขึ้นนำของคุณกายครับจากแฟรงค์แลมพาร์ดครับซีซั่น Full Color เนี่ยเราสามารถเลือกใช้นักเตะได้ทุกเวอร์ชั่นในเกมเลยนะครับขอให้เป็นนักเตะที่มีสัญชาติในเกมเหมือนกันนะครับผมมาเล่นทีมเดียวกันตามที่เลือกเล่นนะครับผมค่าพลังทีมไม่เกิน สี่พันสามร้อย นะครับเราจะได้เห็นนักเตะที่มีความหลากหลายกันมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่ทีมชาติปัจจุบันนะหรือว่านักเตะที่ไม่เคยติดทีมชาติก็ไม่เป็นไรครับแฟรงค์แลมพาร์ดมาอีกแล้ว อ่าซิโก้ปั๊มเกือบได้ครับคุณกาย เริ่มต้นได้ดีนะคุณกาย เป็นบอลของคุณเนยบ้างครับกาก้าโลมาริโอโยกสวยครับไปทางด้านขวาครับคาฟูกาก้าวิ่งนำหน้าไปแล้วครับคาฟูยังไม่จ่ายครับคาฟูดึง ให้อ้าวฉลับยังแก้ไขได้ครับริวาโดหมวนตรงนี้ถึงใครหรือเปล่าไม่ถึงครับเอาละครับเป็นบอลของคุณกายครับออกมาทางขวาครับแรดฟอร์ดให้ที่เบคแฮมซ้ายมีครับไบอันล็อบสันข้างในแฮร์รี่เคนชี้ขอบอลรอจังหวะพลิกแล้วโยกโอ้โหโดนสกัด อ่าป้องกันไปได้ครับสามสิบนาที เหลืออีกสิบห้านาทีในครึ่งแรกครับ ป้องกันได้อีกแล้วครับคุณกายจะบุกมาอีกครั้งกาก้าแย่งบอลได้กลางสนามครับโลมาริโอจะ one two กับโรนัลดินโญ่ครับโลมาริโอจับยาวไปหน่อยกับจอห์นสโตนแล้วจะสวนอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าไม่ได้ใช้แผนเดียวกันแท็กติกคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบการเล่นก็อาจจะคล้ายๆกันโรนัลดินโญ่ให้ที่ริคาโดกาก้า สองประตูต่อสองครับ อย่าพลาดหน้ากรอบเขตโทษนะครับผมมีโอกาสยิงคมๆก็ใส่สกอร์ได้อย่างง่ายได้โรนัลดินโญ่ไม่ยิงนะครับเหลี่ยมของกาก้าดีกว่านะฮะ โรนัลดินโญ่นี่ยืนเป็น ซี เอฟ เลยนะครับ นี่ครับโรมาริโอให้โรนัลดินโญ่ครับแล้วให้ต่อที่ริคาโดกาก้าแต่งจังหวะหนึ่งนะครับแล้วยิงเล่นทางมาทางด้าน ซ้ายของจอร์แดนพิกฟอร์ดเลยครับ สองประตูต่อสองครับบราซิลของคุณเนยตีเสมอได้แล้วครับ แลมพาร์ดให้จังหวะเคลียร์ต้องออกมาแล้วอีเดสันครับรู้ทันนะแฮร์รี่เคนเป็นตัวจบใช่ไหม <laughs> ดักได้ทันครับ อ่ะ ยุติสงครามเคลียร์แป๊บหนึ่งครับ ซิโก้ให้โรนัลดินโญ่ม้วนโอ้ยสี่คน <laughs> ลุมสกรรม เป็นบอลของอังกฤษครับแรดฟอร์ดเบิ้ลสวยแฮร์รี่เคนพลิกได้ครับไบอันล็อบสันล็อบสันตบเข้ามาด้านในไลส์หาบอลไม่เจอเป็นบอลของคุณเนยให้ที่โลมาริโอโรนัลดินโญ่แคมเบลแคมเบลขวางอยู่โรนัลดินโญ่ม้วนไปม้วนมาแล้วเปิดด้วยขวาไม่ถึงครับกาก้าพักอกยิงไม่ได้ต้องคืนมาริวาโดชิปแล้วโขกลูกนี้ไม่โดนบอลครับหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับสี่สิบห้านาทีแรกก็ดุเดือดแล้วนะครับสองประตูต่อสอง เอ่อมีโอกาสยิงไปแค่สองครั้งครับคุณเนยเข้ากรอบสองครั้งเป็นประตูสองครั้งเลยนะครับส่วนคุณกายยิงไปสามครั้งเข้ากรอบทั้งสามครั้งเช่นกันแต่ติดเซฟไปหนึ่งครั้งนะครับได้มาสองประตูนะครับก็ต้องบอกว่าสี่สิบห้านาทีแรกนะครับสูสีนะครับมีฝั่งคุณกายที่ทำได้ดีกว่านิดนึงนะครับเอาละครับมาดูอีกครึ่งหนึ่งนะครับในนัดแรกนะครับจะเป็นยังไงครับโอ้โหอังกฤษนะครับคุณเคนเอ้ยไม่ใช่คุณเคนคุณกายถอดเคนแฮร์รี่เคนออกมาคุณกายคุณเคนถอดแฮร์รี่กาย คุณกายแถดถอดไม่ใช่แถดถอดแฮร์รี่เคนครับแม่ผมเป็นคนตลกใช่ไหม จังหวะสวนกลับครับไลส์ไทยที่ลามป่า speed ช่องนี้เหลี่ยมนี้เข้าสะโหไม่ยิงซ้ายด้วยปั่นก้อยครับเท้าขวาของป่าแหลมโอ้โห ประตูที่สองของเขาในแมตช์นี้ครับเท้าขวาป่าแหลมครับดู speed จี้มาตรงนี้ครับช่องมีแล้วปั่นปั่นก้อยด้วยเท้าขวาครับ โอ้โหป่าแหลม สามประตูต่อสองครับคุณกายขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ด ขึ้นนำก่อนตลอดเลยนะคุณเนยจะ ตีเสมอได้อีกหรือเปล่าโอ้โหคาฟูเบรกเอียดเลยฮะคาฟูคาฟูต้องเข้าไปข้างในแล้วครับริวาโดซิโก้เบิร์นโรนัลดินโญ่ทางซ้ายโรเบโตคาร์ลอสมาครับโรนัลดินโญ่เซาะไปเซาะมาแซะไปแซะมาแล้วโรเบโตคาร์ลอสหักมาตรงนี้ไม่มีใครครับระวังอังกฤษสวนด้วยครับแอนดี้โค super sub มาแล้วนะครับแรดฟอร์ดให้โอ้ยไม่มาตามนัดครับป่าแรม ตามกราฟิกตอนแรกเราเห็นเป็นเมสันเมาส์นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแต่ว่าใช้เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ คุณเนยบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับหวังจะตีเสมออ้าวอ้าวแก้ไขได้ครับโรนัลดินโญ่โดนแคมเบลกระแทกอยู่ครับโรนัลดินโญ่ให้ที่โรมาริโอให้ต่อที่ริคาโดกาก้า ติดเสาอีกแล้วไม่ได้ครับไม่ได้แล้วต้องระวังอังกฤษสวนด้วยครับออกไปที่แรดฟอร์ดมีกันแค่สองคนครับแอนดี้โครุ่นพี่แมนยูจะให้รุ่นน้องแมนยูได้หรือเปล่าโอ้โหแรดฟอร์ดดึงดึงไปแล้วแล้วแอนดี้โคยิงเองโอ้โห นี่เหมือนบังคับสองคนเลยนะคุณกาย แรดฟอร์ดวิ่งฉีกไปดึงกองหลังไปด้วยนะครับแอนดี้โควิ่งหนีมาทางซ้ายนะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้าย เอาละครับได้ลูกเตะมุมนะครับแต่กดหยุดเกมครับ ได้เวลาของ super sub แล้วครับแวบๆว่าคุณเนยจะส่งเนมาลงมานะครับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับก็จะถอด เอ่อกาก้าออกไปนะครับ มาดูลูกนี้ก่อนครับแล้วโคกเข้าไปได้ไม่ได้ครับเจมี่วาร์ดี้ลงมาใหม่นะครับ โอ้โห เดี๋ยวดูมุมนี้ฮะเบคแฮมเปิดเข้าไปโอ้โห ข้ามคานไปเยอะเลยครับวาร์ดี้เหมือนจะโถมย้อนหลังนะครับ กาก้าถอดออกไปนะครับเนมาลงมา บาซินนะครับแล้วก็โรนัลดินโญ่ถูกถอดออกไปนะครับส่งยูริอัลเบโตลงมานะครับ มาดูจังหวะบาซินก่อนครับโรมาริโอให้ที่ยูริอัลเบโตสัมผัสแรกเกือบได้ประตูเลยครับดีที่แรดฟอร์ดไม่ใช่แรดฟอร์ดครับพิกฟอร์ด <laughs> ออกมาไว เบคแฮมมงชงมาอ้าวไปเข้าทางซิโก้ครับ โรมาริโอ โรมาริโอให้ที่เนมาเนมาแทงช่องนี้ครับยูริอัลเบโตยิงมาติดบล็อกของโซแคมเบลครับแล้วก็ไปเข้ามือของพิกฟอร์ดอ้าวจ่ายตรงนั้นระวังระวังอ้าระวังแหมอันตรายครับชิปลูกนี่โอ้โหไขว้ขาไขว้ขวาชิปแล้วจี้ต้องเคลียร์มาก่อนครับอังกฤษ แหมเนมาลงมาลวดลายลีลามาเลยนะบาซินแซมบ้าครับ เจมี่วาร์ดี้ไอที่แอนดี้โคแอนดี้โคฝากไว้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแล้วมงชงครับแอนดี้โคไม่ถึงเจมี่วาร์ดี้ครับ คุณกายยังนำอยู่นะครับเหลืออีกประมาณสิบกว่านาทีเป็นบอลบุกของคุณเนยอ่าโดนลุกชอตัดครับลุกชอให้ยาวๆแอนดี้โคข้างในมียกไม้ยกมือขอบอลกันหลายคนเลยแรดฟอร์ดมาตรงนี้ข้างในก็มีครับวาร์ดี้ สี่ประตูต่อสองครับจากเจมี่วาร์ดี้ครับ มาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วใส่สกอร์เพิ่มให้กับฟูลคัลเลอร์อังกฤษคุณกายได้ครับใส่ปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับเหมือนมุมจะปิดแล้วนะครับแต่ก็ยังยิงได้ฮะ เอาละครับ สี่สอง ครับ โอ้โห คุณเนยตีเสมอไม่ได้นะครับโดนนำ สามสอง กลับกลายเป็นโดนยิงเพิ่มไปอีกนะครับแล้วตัดบอลได้อีกแล้วครับ ดิวาโดยัดไปโลมาริโอฝากไว้เนมารอจังหวะชิปครับเนมาไม่ชิปครับให้ตรงนู้นครับจูเลียอัลเบโตฉลับ บอลย้อยๆเกือบจะคล้อยเข้าประตูไปแล้วนะครับผมแต่ว่าพิกฟอร์ดบินสวยครับ อ้าวแอนดิโคยังย้อนเก็บบอลได้ครับทำได้ดีฮะแอนดิโคลุกชอ เข้าไปด้านในครับดีแคนไลส์เบิร์นไปที่เจมี่วาร์ดี้แอนดิโคยังไม่มาครับวาร์ดี้ต้องโยกโอ้โหสวยมากครับแรดฟอร์ดให้ที่แอนดิโคมาอยู่ตรงนี้โอ้โห เท้าซ้ายครับ วาร์ดี้โยกอย่างสวยเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ นี่โอ้โหแตะหลบมาร์ควินยอสนะครับแล้วนี่แรดฟอร์ดให้แอนดี้โคซ้ายมุมนิดเดียวนะครับก็เกือบจะได้เพิ่มนะครับคุณกาย อ่า นัดแรกดูเหมือนว่าคุณกายทำได้ดีครับเบคแคมปั่นเข้าไปเสาสองเข้าครับลูกนี้มาคัสแรดฟอร์ดครับประตูที่ห้าของอังกฤษคุณกาย โอ้โหบอลย้อยๆโค้งๆของเดวิดเบคแคมครับ เหวอไปเลยนะฮะบอลไม่เจอนะครับอีเดซัน โอ้โหเก้าสิบบวกหนึ่งครับห้าประตูต่อสองครับทำได้ดีมากครับคุณกายแมตช์นี้ทดสามนาทีครับคุณเนยจะเอาคืนมาได้สักหนึ่งประตูหรือเปล่าครับโรเบโตคาร์ลอสให้ไปตรงพื้นที่ว่างครับยูริเอลเบโตไปดวลกับแคมเบลย้อนมาที่โรเบโตคาร์ลอสเปิดคอสเข้าไปด้านในติดไข่แคมเบล <laughs> <laughs> จบครึ่งแรกไปครับผมฟูลคัลเลอร์ทีมชาติอังกฤษของคุณกายห้าครับฟูลคัลเลอร์ทีมชาติบราซิลของคุณเนยสองนะครับชิงความได้เปรียบไปก่อนเลยครับนัดแรกนะครับ เรามาชมเต็มๆนัดที่สองตัดสินนะครับผม ดู line up แล้วคุณเนยยังใช้แผนเดิมนะฮะยูริอัลเบโตเป็นตัวจริงนะครับส่วนอังกฤษของคุณกายเนี่ยเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง ของพี่โลนนะฮะ เอาละครับจะส่งผลต่อรูปเกมมากน้อยแค่ไหนที่สำคัญนะครับคุณเนยต้องฟิตต้องต้องทำได้ดีกว่านัดแรกนะครับเพราะว่าเสียเปรียบอยู่นะฮะเกมเริ่มแล้วนะครับนัดนี้คุณเนยเคลียร์ก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวานะครับบราซิลเนย์มาร์เป็นตัวจริงด้วยนะครับกาก้าให้ที่ยูริอัลเบโตยิงไปก่อนเลยหนึ่งลูกโอ้โห แมตช์นี้ลงเป็นตัวจริงนะครับไม่ทำให้ลูกพี่เนยผิดหวังครับ <laughs> ยูริอัลเบโตครับ ดูอีกทีหนึ่งนะครับจู่โจมทางด้านขวาครับเนย์มาร์ให้ที่กาก้านะครับแล้วก็ตบเข้าไปหักเข้าไปให้กับยูริอัลเบโตครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สกอร์รวมตอนนี้จะกลายเป็นคุณเนยสามนะครับคุณกายห้านะฮะ ตอนนัดแรกคุณกายชนะมา ห้าสอง นะครับ ก็ตี ตีตื้นมาเป็นสามประตูต่อห้านะครับเราไปนับที่สกอร์รวมเลยนะฮะ ไบอันรับสันชิปลูกนี้เอาคืนได้หรือเปล่ามันแรงไปครับแฮร์รี่เคน อ่าแต่ก็คู่หน้าของคุณกายก็ยังใช้คู่เดิมนะครับแรดฟอร์ดกับแฮร์รี่เคนถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนแผนการเล่นนะครับ คาฟูจ่ายฉลับครับเป็นบอลของอังกฤษครับลูกชอให้ที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์แมตช์นี้เป็นตัวจริงนะครับเมสันเมาส์ดักได้ครับให้ที่แฮร์รี่เคน แรดฟอร์ดย้อนมาล็อบสันให้แรดฟอร์ดอีกทีนึงแรดฟอร์ดโดนกระแทกครับกาก้าลงมาช่วยครับเนมาแล้วบราซิลจะสวนเลยครับเนมา ให้ที่ยูริอัลเบโตครับกาก้าซ้ายมีโรนัลดินโญ่ครับฉลับบอลย้อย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 แล้วกาก้าแก้ไขย้อยมงแล้วไม่ได้ครับเป็นบอลของอังกฤษครับแฮร์รี่เคนให้ที่ล็อบสันวิวแล้วแข่งกับจิมิโตซินวาเหลี่ยมไม่ดีครับ ยังขึ้นเกมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับอังกฤษครับกาก้ายูริอัลเบโตคืนสั้นๆครับกาก้าให้ที่ยูริอัลเบโตจับแล้วแต่งข้างในมีโรนัลดินโญ่ สองประตูต่อศูนย์ครับ เริ่มต้นด้วยดีครับคุณเนยแมตช์นี้ฮะ สองศูนย์นะครับจากโรนัลดินโญ่คือถ้าดูที่ประตูรวมนะครับผมก็จะกลายเป็นสี่ประตูต่อห้านะครับ นี่ตามหลังลูกเดียวแล้วนะครับคุณเนย ดูมุมนี้อีกทีหนึ่งครับยูริอัลเบโตครับยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะฮะ ลงเป็นตัวจริงแมตช์นี้นะครับ ลอดขาหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ลอดขาพิกฟอร์ดหรือเปล่าอ่ะ แต่เวลายังมีอีกเยอะครับเวลายังมีอีกเยอะฮะรูปเกมจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับในช่วงที่เหลืออยู่โอ้ยเบิ้ลไม่ดีครับไปที่มุมธงนู้นเลยบอลออกไปเลยครับคุณกาย ยังตั้งตัวไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะฮะ ยี่สิบนาทีแรก เอเดียมิลิเตาครับ ให้มาที่เนมา เนมาจิ้มลูกนี้ยังได้อยู่ครับอาเบโตให้ที่กาก้ายูริอาเบโตครับคืนกาก้าจะคืนอีกหนึ่งครั้งไหมคืนอีกหนึ่งครั้งครับยูริอาเบโตจับลูกนี้แล้วคืนกาก้าแล้วยิงลูกนี้สามประตูต่อศูนย์โอ้โห โอ้ยกลับมากลับมากลับมาตอนนี้สกอร์เท่ากันห้าประตูต่อห้าแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับคุณกายครับเนี่ย แผนการเล่นอาจจะส่งผลด้วยนะครับ โอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับประตูรวมกลับมาเท่ากัน ห้าห้า แล้วนะครับดูจังหวะเขี่ยของคุณกายครับแรดฟอร์ดโดนกระแทกกาก้าทำได้ดีครับกาก้ากับยูริเบโตเล่นงานคุณกายได้โอ้โหสามลูกแล้วนะครับตอนนี้กาก้าเอาอีกแล้วครับยูริเบโตสายสุดครับซิโก้ซิโก้ซิโก้โดนวานวิซาก้าดึงเสื้ออยู่ไปที่โรนัลดินโญ่วานวิซาก้ายังตื้อไม่เลิกครับวานวิซาก้าจะเอาคืนให้ได้เอาบอลมาไม่ได้ครับเนมามุมนี้จะปั่นกับ fake shot แล้วปั่นลูกนี้ฉลับหัวใคร บอลไปเข้าหนึ่งของพิกฟอร์ดครับแล้วออกไวเลยครับโอ้ยจุก <laughs> แลนฟอร์ดหาบอลไม่เจอกาก้ามาอีกแล้วครับคู่นี้ยูริอเบโตกับกาก้าชิปลูกนี้ลูกชอโอ้ยหัวหมุนหนาบอลไม่เจอกับลูกชอสงสัยปั่นกบมาเมื่อกี้นี้ โอ้โห โดนกระหน่ำจู่โจมอย่างหนักเลยครับคุณกายตอนนี้คุณ เนยนี่คือบุกสายฟ้าแลบเลยนะครับบุกแล้วบุกอีกบุกแล้วบุกอีกนะมาดูจังหวะบุกของคุณกายบ้างครับแฮร์รี่เคนไปได้ไหมได้ไหมโอ้ยทุ่มสุดตัวมาร์ควินยอสเป็นบอลของบราซิลครับเนมาช่องนี้ยูริอาเบโตโอ้โหแตะหลบลูกชอได้สวยครับยูริอาเบโตม้วนแล้วตอกส้นเนมาเบิ้ลคืนอีกทีหนึ่งสวยมากครับแล้วเปิดคอสเข้าไปติดนักแข่งของลูกชอเหนื่อยครับผมเหนื่อยด้วยตอนนี้ <laughs> ไปทางขวาครับเบคแฮม สกอร์รวมเท่ากันอยู่นะครับอย่างน้อยคุณกายควรจะเอาคืนมาสักหนึ่งลูกก่อนในแมตช์นี้นะครับแฮร์รี่เคนย้อนมาล็อบสันแฮร์รี่เคนให้ที่เมสันเมาส์คืนแฮร์รี่เคนแตะแล้วไปที่ล็อบสันไม่ถึงนะติดมาร์ควินยอสครับครึ่งแรกกำลังจะหมดลงนะครับทดหนึ่งนาทีเป็น play สุดท้ายเป็นบอลบุกของคุณเนยแล้วครับยูริอาเบโตม้วนหลบได้สวยข้างในมีริคาโดคู่นี้อีกแล้วแตะหลบแล้วยิงโอ้โห go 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 ขึ้นบุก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 ก้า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 กาก้าครับยิง <laughs> ประตูที่สี่ฮะนี่ไม่ใช่ winning สามนะครับ โอ้ริคาโดกาก้าคู่นี้อันตรายจริงฮะยูริอาเบโตกับกาก้าครับเล่นงานคุณกายนี่คือ สามสี่ ลูกแล้วนะครับเนี่ย บอลไม่ไปทางโรนัลดินโญ่เลยนะฮะ ก่อนจบครึ่งแรกครับได้มาอีกหนึ่งประตูครับคุณเนย โอ้โหตอนนี้คุณเนยนำแล้วนะครับประตูรวมนะฮะจะเป็นเท่าไหร่หกประตูต่อห้านะครับ หกประตูต่อห้าแต่ต้องคิดว่าตามหลังลูกเดียวไว้ก่อนนะครับคุณกายเพราะว่าแมตช์แรกก็ชนะมา ห้าสอง นะครับ เอาละครับตั้งสติ ก่อนสตาร์ท <laughs> อ่ะมาดูอีกสี่สิบห้านาทีตัดสินแล้วครับคุณกายจะกลับมาได้หรือเปล่าครับอย่าลืมว่าถ้าประตูรวมเนี่ยก็ห่างกันแค่นัดเดียวครับแอนดี้โคลงมาแล้วนะครับนี่ฮะแอนดี้โคแรดฟอร์ดปั๊มลูกนี้เอาบอลหัวขมำยังได้อยู่ครับบอลมาโอ้ยเลื่อนอีกหนึ่งจังหวะไม่ได้ครับ ไปเลื่อนจังหวะยิงอีกหนึ่งจังหวะไม่ได้บอลไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับคุณกายแล้วต้องระวังโดนเพิ่มด้วยนะครับโรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ออกมาทางซ้ายครับซิโก้คืนโรนัลดินโญ่ คืนซิโก้ติดวานวิซาก้าเอาละครับแก้ไขมาได้คุณกายต้องขอหนึ่งลูกก่อนนะครับแอนดี้โคให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแอนดี้โคยังไม่พร้อมครับไปทางซ้ายดีกว่าเมสันเมาส์เมาส์เมาส์ให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดตบคืนเมสันเมาส์ครับ สายเติมครับลุกชอเมสันเมาส์แล้วตรงนี้ใจแรดฟอร์ดบอลฉลับยังเข้าทางลุกชอครับเปิดเข้าไปด้านในแล้วแอนดี้โคมง <laughs> มันเบาครับย้อนหลังไปหน่อย ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ประตูแรกครับคุณกาย หกประตูต่อห้านะครับตามหลังแค่หนึ่งลูกเท่านั้นครับโรนัลดินโญ่ซิโก้มาอีกแล้วครับบราซิลกาก้าแตะหลบแม็กควายแล้วให้ตรงนี้ยูริอัลเบโตคู่นี้อีกแล้วครับกาก้ากับยูริครับไม่ใช่ยูริเลดอเลิร์นะครับแต่เขาคือยูริแอลเบโต โอ้ยูริอัลเบโตครับดูกาก้ากับ อัลเบโตคู่นี้อีกแล้วครับเล่นงานพิกฟอร์ดเล่นงานคู่เซนเตอร์ คู่เซนเตอร์ของคุณกายแมตช์นี้เนี่ยเป็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับ เหมือนเป็นแม็กควายกับโซแคมเบลนะครับห้าประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหสกอร์รวมเนี่ยจะกลายเป็นเจ็ดประตูต่อห้านะครับผมบวกเลขถูกหรือเปล่าถ้าผิดขออภัยนะครับน่าจะเจ็ดต่อห้าแล้วครับถูกแล้วนะ มาอีกแล้วครับบราซิลยูริอัลเบโตยูริเลดอเลิร์ตไม่ได้ครับ เอาละครับ ยงโอ้ยขึ้นบอลไม่ดีครับแล้วแม็กควายหลุดตำแหน่งไปแล้วนะครับโรนัลดินโญ่ให้ที่กาก้าแตะหลบแม็กควายแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเกือบได้อีกหนึ่งฮะ จังหวะขึ้นเกมของอังกฤษคุณกายครับ แมตช์นี้นี่คือโอ้โห ไหลจริงๆฮะคือเกมยิงได้แล้วไหลแล้วไหลเลยครับผมรูปเกมแล้วดีกว่านะครับคุณเนยแถมสกอร์เนี่ยยิงแล้ว มาได้ประตูคมทุกลูกเลยครับโดยเฉพาะ อัลเบโตนะยูริอัลเบโตกับริคาโดกาก้านะครับ อ่าแต่ต้องดูช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับเหลือยี่สิบนาทีนิดๆนะครับ ถ้าสกอร์รวมตอนนี้เนี่ยก็เท่าไหร่ฮะ เจ็ดห้า นะครับแต่ตามหลังสองลูกก็ถือว่าไม่มากนะครับประตูรวม แอนดี้โค ให้ที่วาร์ดี้ลงมาแล้วครับวาร์ดี้แหลมผาดลงมาแล้วด้วยนะครับเจมี่วาร์ดี้ครับเจมี่วาร์ดี้ speed มาแล้วซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่ได้ฮะยังติดมือของอีเดอร์สันครับ ดูครับสามประสานหน้ามาใหม่นะครับแอนดี้โคเจมี่วาร์ดี้นะครับ แล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดนะครับแอนดี้โคนี่ลงมาตั้งแต่ช่วง เอ่อเริ่มต้นครึ่งหลังแล้วนะครับอ่าฮะเป็นลูกเตะมุมของฟูลคัลเลอร์อังกฤษคุณกายครับเดวิดเบคแฮมเล่นลูกเลียดมาครับ แอนดี้โคม้วนมาลุกชอชิปคืนแอนดี้โคเอายังไงดี ไม่ทันนะบอลออกหลังไป อ่าก็สองจิตสองใจจะเล่นลูกไหนดีนะฮะ โอ้ลำบากแล้วครับลำบากแล้วครับสองประตูนะฮะสองประตู ท่องไว้ครับสองประตูแหมแต่ตอนแข่งผมว่าผู้เข้าแข่งขันก็คงไม่ได้มานั่งบวกเลขกันแล้วครับมันคิดไม่ทันจริงๆครับโรมาริโอชิปคืนย้อยๆเข้ามือของพิกฟอร์ดฮะต้องรีบแล้วครับ ต้องรีบแล้วออกมาทางขวาครับเดวิดเบคแฮมยัดเข้าไปแอนดี้โค หมุนให้ที่แลมพาร์ดไปได้สวยครับให้เจมี่วาร์ดี้พลิกสวยแล้วยิงติดบล็อกมาร์วินยอส แม่เซนเตอร์ของบราซิลก็ยังเหนียวอยู่นะครับ บล็อกลูกยิงของเจมี่วาร์ดี้ได้แต่ก็เป็นลูกเตะมุมของอังกฤษครับ จะใช้ลูกสูตรขอหนึ่งประตูได้หรือเปล่าครับแหมโขกลูกนี้ครับแลมพาร์ดชกออกมาก่อนครับอีเดสันแถวสองมีเก็บครับลูกชอ ลูกชอรอจังหวะนิดนึงครับ แรดฟอร์ดย้อนมาที่ดีแคไลส์ไลส์ชิปลูกนี้แรดฟอร์ดข้างในแอดิโค เก็บบอลที่วิ่งไปเก็บบอลครับเอาแล้วครับคุณกายได้มาหนึ่งประตูจากแอนดี้โคครับดีแคไลส์ตักลูกนี้แรดฟอร์ดครับหักเข้ามาแล้วเป็นแอนดี้โคครับเท้าซ้ายยิงหักข้อเข้าไป เอาละครับได้มาหนึ่งประตูฮะประตูรวมเนี่ยก็จะเป็นหกประตูต่อเจ็ดนะครับขออีกหนึ่งประตูสำหรับคุณกายนะครับเหลือห้านาทีครับแต่มาดูจังหวะนี้ก่อนของบราซิลคุณเนยครับโรมาริโอให้ช่องนี้แหลงไปครับปล่อยบอลออกหลังไปฮะไม่แน่ครับไม่แน่ฮะ ดูสกอร์แมตช์นี้อาจจะดูห่างนะครับแต่ประตูรวมเนี่ย เหลืออีกหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับคุณกายเหลืออีกหนึ่งลูกครับ ภายในเวลา สองสาม นาทีบอลไม่ถึงวาร์ดี้ครับย้อนหลังไปหน่อยฮะแต่บอลตอนนี้เป็นของบราซิลเลยครับอ่ะดีแคไลส์เก็บได้ครับแรดฟอร์ดให้ยาวๆวาร์ดี้เบิ้ลแลมพาร์ดไม่ได้ครับอ้าวทดสี่นาทีครับทดสี่นาทียังมีหวังครับแต่บอลตอนนี้เป็นของบราซิลนะครับของคุณเนยลิวาโดลิวาโดงัดลูกนี้ยูริเอเวโต super save ของจอร์แดนพิกฟอร์ดครับเซฟสำคัญครับคือถ้าถ้าเข้าลูกนี้น่าจะปิดกล่องเลยนะครับ ดูชิปลูกนี้ครับแล้วยิงโอ้ติดมือซ้ายของจอร์แดนพิกฟอร์ด เอ้ยไม่แน่ครับต้องป้องกันลูกเตะมุมลูกนี้ให้ได้แล้วก็สวนกลับให้ไวครับโรเบโตคาร์ลอสเปิดคอสเข้ามาอีมิลิโต <laughs> ปิดกล่องปิด job top form ครับอียามิลิเตาโอ้โหตั้งเซนเตอร์ขึ้นมาโหม่งจากลูกเตะมุมนะครับคุณเนย โรเบโตคาร์ลอสครับจุดนัดพบที่เสาแรก มันโหม่งแบบพุ่งๆแรงๆด้วยนะครับหกประตูต่อหนึ่งครับคุณกายต้องยิงสองลูกมันไม่น่าจะทันแล้วครับแล้วเสียบอลไปแล้ว โอ้โหทดสี่นาทีหมดแล้วครับแต่ว่าบอลมาถึงตรงนี้อาจารย์ให้เล่นต่ออีกนิดนึงฮะจะเอาเพิ่มหรือเปล่าโรมาริโอฉลับเคลียร์เอ้ายังไงแม็กควายแหมเหมือนจะแถมให้เขาอีกลุง จบเกมครับนัดที่สองนะครับหกประตูต่อหนึ่งนะคุณเนย comeback กลับมาได้โอ้โหครองบอลมากกว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิงเยอะกว่านะครับ ประตูรวมนะครับผมสกอร์รวม แปด ประตูต่อ หก นะครับ full color บราซิลของคุณเนยนะครับเอาชนะ full color อังกฤษของคุณกายไปได้นะครับคุณเนยผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับรอผู้ชนะระหว่างฝรั่งเศสเล่นโดยคุณว่านนะครับพบกับอังกฤษเล่นโดยคุณนิกนะครับใครจะมาเจอกับคุณเนยติดตามนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ